ก่อนเข้าสู่บทเรียนถัดไป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูด้วยนะคะ
กลับมาพบกับวิชาวิทยาการคำนวณ สอนโดยครูกนิษฐา ภูลคุณาสิริ หรือ Kru Effee อีกครั้งนะคะ ในบทเรียนนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ เรื่องการนำเสนอข้อมูล โดยใช้ซอฟต์แวร์ประยุกต์ ซึ่งในบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่องการนำเสนอข้อมูลโดยใช้โปรแกรม Microsoft Excel เรามาทำความรู้จักกับโปรแกรม Microsoft Excel กันก่อนดีกว่าค่ะ Microsoft Excel เป็นโปรแกรมตารางทำงานที่ใช้ในการพิมพ์งานเอกสารในรูปแบบตาราง กราฟ และการคำนวณข้อมูลต่างๆ องค์ประกอบของโปรแกรมมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง แถบชื่อ Title Bar ใช้สำหรับแสดงชื่อโปรแกรมและหน้าต่างที่ใช้อยู่ สอง แถบเครื่องมือ Quick Access เป็นที่เก็บเครื่องมือสำคัญสำคัญและใช้งานเป็นประจำ โดยเราสามารถเพิ่มเครื่องมือเข้าไปไว้ได้อีก สาม เมนูบาร์ เป็นแถบเมนูที่ใช้สำหรับแสดงคำสั่งต่างๆ สี่ ริบบอน เป็นส่วนที่ใช้เก็บแถบคำสั่งและเครื่องมือต่างๆ โดยจัดแบ่งเป็นกลุ่มๆ เพื่อให้เรียกใช้งานได้สะดวกค่ะ ห้า กล่องชื่อ Name Box ใช้บอกตำแหน่งเซลล์ที่หรือชื่อเซลล์ที่เราใช้งานอยู่ค่ะ หก แถบสูตร Formula Bar เป็นช่องสำหรับพิมพ์ข้อความ ตัวเลข และสูตรคำนวณทางคณิตศาสตร์ เจ็ด คอลัมน์ คือแถวที่อยู่ในแนวตั้ง โดยมีชื่อเรียกที่หัวแถวเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษ แปด Row คือแถวที่อยู่ในแนวนอน โดยมีชื่อเรียกที่หัวแถวเป็นตัวเลข เก้า พื้นที่ทำงานหรือ Workspace เป็นพื้นที่สำหรับพิมพ์ข้อความหรือกรอกตัวเลขลงในชีต สิบ ป้ายชื่อชีตงาน Sheet Tab เป็นแถบชื่อของชีตงานที่เลือกใช้งานอยู่ขณะนั้น การป้อนข้อมูลใส่โปรแกรมตาราง มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ การใส่ข้อความ สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกเซลล์ที่ต้องการแล้วพิมพ์ข้อความลงไป แล้วกดแป้นพิมพ์ Enter ค่ะ การสร้างตารางโดยจัดรูปแบบด้วยตนเอง สามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกแล้วลากคลุมพื้นที่เซลล์ที่ต้องการสร้างตาราง สอง คลิกขวาที่เมาส์ เลือก Format Cell สาม คลิก Border แล้วกำหนดเส้นขอบและเส้นคั่นในเซลล์ สี่ คลิกโอเคค่ะ การสร้างแผนภูมิสามารถทำได้ดังนี้ หนึ่ง คลิกแล้วลากคลุมพื้นที่เซลล์ที่ต้องการสร้างตาราง สอง คลิก Insert เพื่อเลือกประเภทของแผนภูมิ สาม คลิกเลือกแบบแผนภูมิที่ต้องการ สี่ ก็จะปรากฏแผนภูมิตามที่เราเลือกแบบไว้ จากนั้นเราตรวจสอบข้อมูลแถวและคอลัมน์ว่าถูกต้องหรือไม่ การคำนวณเบื้องต้นโดยใช้โปรแกรมตารางมีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง วิธีหาผลรวมโดยใช้สูตรที่โปรแกรมกำหนดให้ ก่อนที่จะสั่งคำนวณใดๆ เราต้องคลิกที่ตำแหน่งเซลล์ที่ต้องการให้แสดงผลลัพธ์ก่อนที่จะใช้คำสั่งคำนวณดังนี้ หนึ่ง เลือกเซลล์ที่ต้องการจะแสดงผลลัพธ์และกดแป้นพิมพ์ Enter สอง คลิกคำสั่ง Formula ที่แถบเครื่องมือ Auto Sum แล้วคลิกที่ผลรวมอัตโนมัติ และเลื่อนเมาส์ Pointer เลือกที่ Sum ผลรวมที่แถบสถานะสูตรจะเป็นคำสั่งเท่ากับ Sum ผลรวมก็จะปรากฏที่เซลล์ที่เราเลือกไว้นะคะ สอง การหาค่าเฉลี่ย เป็นการหาค่าที่เป็นตัวแทนของชุดข้อมูล เกิดจากการนำข้อมูลทุกค่ามารวมกัน แล้วหารด้วยจำนวนข้อมูล ซึ่งมีวิธีคำนวณดังนี้ หนึ่ง คลิก Formula ที่แถบเครื่องมือ คลิกที่ผลรวมอัตโนมัติ แล้วเลื่อนเมาส์ pointer ไปที่ Average ค่าเฉลี่ย แล้วกดแป้นพิมพ์ Enter เป็นยังไงบ้างคะสำหรับบทเรียนนี้ครูก็มีแบบฝึกทักษะให้นักเรียนได้ทำเพื่อทบทวนเนื้อหาที่ได้เรียนในบทเรียนนี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนถัดไป สวัสดีค่ะ